สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คนชนข่าวกับโมนายเย็นบุตรนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งในนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานก็คือแนวทางในการปรับโครงสร้างราคาพลังงานในระยะยาวนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญและก็ใกล้ตัวพวกเรามากครับเนื่องจากไม่อย่างนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยแต่ละคนก็ต้องมาคอยลุ้นกันครับทุกๆสามเดือนการตรึงราคาน้ำมันดีเซลจะสิ้นสุดหรือเปล่าแล้วทุกๆสี่เดือนค่าไฟของบ้านเราที่ต้องจ่ายไปนั้นจะมีการปรับเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าจะคงเอาไว้เท่าเดิมกันแน่ดูตัวอย่างง่ายๆครับอย่างราคาน้ำมันของบ้านเราในกลุ่มเบนซินในรอบเดือนมีนาคมนี้ปรากฏว่ามีการปรับราคาไปเนี่ยสี่ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นการปรับลดลงมาครั้งละสามสิบสตางค์สองครั้งในช่วงต้นเดือนก็คือปรับลงมาหกสิบสตางค์แต่ปรากฏว่าตอนที่มีการปรับเพิ่มขึ้นนั้นเพิ่มขึ้นไวมากครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้คือวันที่สิบเก้ามีนาคมก็เพิ่มขึ้นมาสี่สิบสตางค์และวันนี้ยี่สิบมีนาคมก็ปรับเพิ่มขึ้นมาอีกสี่สิบสตางค์รวมเบ็ดเสร็จขึ้นมาแล้วแปดสิบสตางค์ในระยะเวลาเพียงแค่สองวันเท่านั้นครับแล้วนี่ยังไม่นับนะครับว่าเรื่องของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ณขณะนี้สถานะก็ติดลบเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นแล้วแบบนี้การอุดหนุนเพื่อที่จะตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินสามสิบบาทนั้นจะสามารถตรึงไปได้ยาวนานขนาดไหนดังนั้นช่วงนี้ครับพาไปตรวจสอบความคืบหน้ากันหน่อยเกี่ยวกับแนวทางในการปรับโครงสร้างราคาพลังงานของไทยว่าถึงขั้นตอนไหนอย่างไรแขกรับเชิญในวันนี้ครับผมอยู่กับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านรัฐมนตรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนายครับ
ท่านมาได้ประจวบเหมาะพอดีมากเลยครับที่ราคาน้ำมันเพิ่งจะปรับเพิ่มขึ้นมาสองวันซ้อนในกลุ่มเบนซินรวมกันแปดสิบสตางค์เบื้องต้นมีอะไรอยากจะบอกกับคนไทยที่เขาต้องเติมน้ำมันราคาที่สูงขึ้นบ้างก่อนไหมครับ
ครับ ครับ ก็อันนี้ก็เป็นปัญหาซึ่งผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าระบบที่ผ่านมาของเราเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีก็ปล่อยให้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ยอมจำนนกับราคาตลาดโลก
ครับ
ที่สำคัญคือที่ผ่านมาเนี่ยรัฐไม่ได้เป็นคนกำกับดูแลควบคุมเรื่องพวกนี้เลย กลายเป็นอำนาจอยู่กับผู้ประกอบการ
อืม
วันนี้ผมเป็นรัฐมนตรีผมยอมไม่ได้
ครับ
นะครับ สิ่งที่ผมยังพยายามทำวันนี้คือทำยังไงจะให้อำนาจกลับมาอยู่ที่รัฐ ทำอย่างไรจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยสามารถปลดแอกจากตลาดโลก เรื่องตลาดโลกเราร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ แต่ให้มันเป็นเรื่องของรัฐบาลกับผู้ค้า ไม่ใช่เรื่องของประชาชนต้องมาแบกขึ้นลงอยู่แบบนี้
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยที่ผมใช้คำว่าต้องรื้อเรื่องของระบบพลังงานใหม่นะครับ
ใช้คำว่ารื้อเลยนะครับ
ใช่เพื่อที่จะให้เราไม่ต้องมาวุ่นอยู่กับน้ำมันขึ้นน้ำมันลง ผมเรียนนะครับ พี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งอาจจะไม่ทราบความเป็นมา แต่ว่าในอดีตเนี่ยก่อนปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบ ผมจำปียี่สิบเป้งๆไม่ได้นะเอาเรียกว่าสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยราคาน้ำมันไม่ได้ขึ้นลงตามตลาดโลกนะฟิกอยู่กับที่
อืม
นะครับ ขึ้นลงบ้างแต่ไม่ได้ทุกวันแล้วก็ผันผวนเยอะแบบนี้
ครับ
นะครับ จนกระทั่งเกิดวิกฤตไครซิสน้ำมันทางตะวันออกกลางที่อิสราเอลเกิดรบใหญ่ขึ้นมาช่วงประมาณปีเจ็ดสิบ ก็ทำให้เกิดไครซิสเรื่องน้ำมันครั้งแรกในโลก ราคาก็พุ่งน่าดู supply ก็หาย เลยทำให้เกิด crisis ซึ่งรัฐบาลไทยเองในยุคนั้นก็ไม่ได้เตรียมเจอภาวะแบบนี้ สุดท้ายก็เลยต้องยอมปล่อยให้ราคาน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยผันผวนตามราคาตลาดโลกแบบที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้
ครับ
เป็นมติคณะรัฐมนตรี
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามติคณะรัฐมนตรีนี้เปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขใหม่ก็สามารถปรับกำหนดตรงนี้ได้ นะครับให้ทราบว่าที่ผันผวนขึ้นทุกลงทุกวันนี้เป็นเพราะมติคณะรัฐมนตรีในช่วงปี
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าที่ให้เปลี่ยนระบบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะทำวันนี้คือพยายามจะกลับไปเป็นระบบเดิม แต่ทำอย่างไรจะรับมือกับตลาดโลกได้ด้วย
อืม
ให้ราคาน้ำมันในประเทศเนี่ยมันสามารถอยู่ในระดับที่รัฐบาล control ได้
ครับ
แต่เรื่องผันผวนในตลาดโลกให้เป็นเรื่องของรัฐบาลกับผู้ประกอบการ
อืมแต่ว่าคนในประเทศก็จะใช้ราคาน้ำมันที่เหมาะสมแล้วก็เป็นธรรมด้วยเพราะว่าเวลาคนในประเทศเนี่ยต้อง
ครับ ที่เหมาะสมวันนี้ใช่ครับ แล้วก็ไม่ต้องอย่างเงี้ยเหมือนที่คุณโมไนพูดเมื่อวานลงวันนี้ขึ้นไม่ต้อง
ครับ
ต้องอยู่ในระดับที่เรารักษาระดับได้ที่ดีกว่านี้
และผู้ประกอบการเวลาจะมานั่งคำนวณต้นทุนกันโดยเฉพาะค่าขนส่งก็ยากลำบากอีกเพราะราคาในมันผันผวนมาก
วันนี้ผมก็ยังไม่เคยได้คำตอบที่ชัดเจน
เรื่องอะไรฮะ
คุณโมไนบอกว่าน้ำมันวันนี้ขึ้น ถูกไหมครับ
โดยขึ้นตามตลาดโลกอ่ะผู้ค้าเขาก็จะบอกแบบนั้น
ขึ้นตามตลาดโลก แต่ว่าน้ำมันตลาดโลกมันขึ้นวันไหนครับ
ไปประมาณสองวัน ที่ผ่านมา
แต่น้ำมันที่ขายในวันนี้มันเอาเข้ามาแล้วไม่ต่ำกว่าสามสิบวัน
ครับ อ๋อ ทั้งที่เป็นสต็อกของเดิมแต่ราคาอ้างอิงเนี่ยกลับเป็นราคาณปัจจุบัน
มันได้ยังไงอ่ะ
อ่ะ ครับครับ
เนี่ยนี่คือระบบแบบที่เป็นกันอยู่ปล่อยให้มาอยู่แบบนี้
อืม
สี่สิบปีเป็นมาแบบนี้
ผม ครับเพราะฉะนั้นเองแนวทางในการแก้ไขส่วนหนึ่งเห็นว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนครับในราชกิจจานุเบกษาได้มีการลงประกาศของกระทรวงพลังงานว่าด้วยเรื่องการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการนำเข้าแล้วก็ส่งออกน้ำมันอยากให้ท่านรัฐมนตรีช่วยอธิบายเนื้อหาสาระประกาศฉบับนี้หน่อยเพราะมีผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาด้วย
ครับ ถ้าคุณโมไนติดตามการทำงานผมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ผมรับตำแหน่งเนี่ยผมพูดเรื่องนี้เลย เรื่องต้นทุนราคาน้ำมัน
ครับ
ถ้าเราไม่รู้ต้นทุนเราจะรู้ได้ไงว่าราคามันควรจะเป็นเท่าไหร่
ครับ เอ้าแล้วเราไม่ทราบเหรอฮะ
ก็ไม่เคยมีใครรู้ครับเพราะเขาบอกเป็นความลับการค้า
อ๋อคุ้นๆละคำนี้ผมคุ้นๆละ
นะครับ อ่า ผมก็มานั่งคิด นะเขาจ่ายภาษีก็ต้องมีกำไรขาดทุน
ครับ
ถ้าเขาไม่มีต้นทุนแล้วเขาจ่ายภาษีไง
ก็ต้องแจ้งครับ
ถูกไหม อ่า คนที่ควรจะรู้ข้อมูลตัวเนี้ย ก็คือต้นทางที่สินค้าต้องผ่านเข้าประเทศ
ครับ
ก็ควรจะมีข้อมูล นะผมก็ไปขอความร่วมมือแต่ สุดท้ายก็เหลว สุดท้ายผมก็ต้องมานั่งคิดว่าผมจะพึ่งตัวเองยังไง
อืม
ผมถึงจะทราบราคาต้นทุนถ้าผมไม่ทราบราคาต้นทุนผมเป็นรัฐมนตรีผมจะกำหนดนโยบายยังไง ผมจะรู้ได้ไงว่าราคาเนี่ยมันถูกต้องกำไรมันพอสมควรแก่เหตุแล้วหรือมันเกินไป
เพราะการตัดสินใจต้องมีข้อมูลที่ครบถ้วนก่อน
ใช่ ผมก็มานั่งหานั่งทำทุกคนก็บอกว่าทำไม่ได้ ผมว่านั่งทำเองกับทีมงานผม
ครับ
จนกระทั่งผมหาช่องของกฎหมายได้ว่าตรงเนี้ยให้อำนาจผมที่จะ กำหนดให้ผมทราบต้นทุนที่แท้จริงได้
อ๋อเป้าหมายของประกาศฉบับนี้ที่บังคับใช้แล้วคือต้องการจะรู้ต้นทุนจริงๆของผู้นำเข้าและส่งออกน้ำมันของบ้านเราเหรอครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วข้อมูลอะไรบ้างที่เขาจะต้องแจ้งหรือว่าบอกกับกรมธุรกิจพลังงานและกระทรวงบ้างครับ
ก็ที่สำคัญก็คือราคาที่ซื้อ นะครับ
ครับ
ราคาที่ซื้อ แล้วก็คู่สัญญาเป็นใครน้ำมันมาจากไหน
ครับ
เราจะได้ตรวจสอบได้ว่าจริงหรือเปล่า
อืม
นะครับ อันที่สองก็คือว่า นอกจากราคาตามสัญญาแล้วเนี่ยเขาต้องทำราคาเฉลี่ยให้ดู ทุก
ล็อตอ่า
ไตรมาสแล้วก็ภายในหกสิบวัน
ครับ
หลังจากครบกำหนดก็ต้องแจ้งราคาเฉลี่ยให้เราด้วยแล้ววิธีคิดเราจะได้รู้ว่าเพราะอย่างที่น้ำมันราคาขึ้นลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้นทุนเขาก็มีหลายราคา
ครับ
ถูกไหม
ใช่เพราะนำเข้ามาก็อาจจะคนละล็อตกันอ่ะ
ใช่ ซึ่งต้นทุนเนี่ยเราเองเราก็ต้องอย่างอย่างเราสามเดือนเราก็ดูแลน้ำมันทีเราจะได้รู้ราคาเฉลี่ยทุกสามเดือนเขาด้วย
ครับ
นะครับ
รู้แล้วยังไงต่อพอทราบต้นทุนเฉลี่ยปุ๊บ
เอารู้ก็ได้รู้ว่าราคาต่อไปเราควรจะกำหนดราคาเท่าไหร่ถูก
ครับ
เวลานี้เรารู้ได้ไงว่าราคาที่ซื้อขายกันเนี่ย มันเป็นธรรมแล้ว
อืม
กำไรมันสูงไปหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเขาพอดีแล้วผมจะได้พูดได้ว่าเฮ้ยเขากำไรเขาถูกต้องแล้วต้นทุนเขาแค่นี้แต่วันนี้ผมพูดอะไรไม่ได้เลย
ครับ อ๋อครับ
ประชาชนก็ไม่รู้
ครับ
ใช่ไหมครับ
เพื่อไม่ให้เกิดการตั้งราคาและเพื่อไม่ให้เกิดการกำหนดกำไรที่เกินควรจะเป็นใช่ไหมครับ
ก็เหมือนกระทรวงพาณิชย์อ่ะ เขาก็มีสินค้าควบคุม
ครับ
ถ้าเขาไม่รู้ราคาต้นทุนของสินค้าเหล่านั้นเขาควบคุมสินค้าได้ไง
อ่า
ฮะเขาควบคุมราคาได้ไง
ครับ
แล้วทำไมกระทรวงพลังงานผมจะคุมบ้างไม่ได้อะ
แต่ว่าทีนี้มันก็มีเส้นแบ่งบางๆอีกนิดนึงนะฮะคำว่าเพื่อไม่ให้เกิดการค้ากำไรเกินควรคือต้องไปกำหนดเป็นตัวเลขเลยไหมหรือคำว่าการค้ากำไรเกินควรในที่นี้ดูกำไรจากอะไรยังไง
คือในประเทศไทยวันนี้กฎหมายที่เกี่ยวข้องของพลังงานเนี่ยผมจะพูดให้ฟังนะ มันเป็นกฎหมายโบราณ
ครับ
กฎหมายปิโตรเลียมก็ตั้งแต่ยุค สองพันห้าร้อยสิบ กว่า สิบสี่
โอ้โห
นะ กฎหมายค้าน้ำมันเชื้อเพลิงก็เริ่มต้น สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่ามั้งควบคุมน้ำมันอีกแล้วก็หลังสุดก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะ กฎหมาย เกี่ยวกับพวกนี้มายุคนั้นหมดเลย ซึ่งเป็นยุคเริ่มต้น
ครับ
พอเป็นยุคเริ่มต้นก็เป็นกฎหมายที่ต้องเอื้อประโยชน์กับผู้ประกอบการเพื่อให้เขาตั้งต้นได้
ครับ อืม
นึกออกไหมครับ
ครับ
แต่พอวันนี้นอกจากตั้งต้นได้แล้วลงหลักปักฐานมั่นคงแล้ว ก็ยังกฎหมายแบบเดิมที่เอื้อประโยชน์
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงกฎหมายกันซึ่งผมกำลังทำ
ครับ
นะครับ
ซึ่งอันนั้นก็จะเป็น step ถัดไปแต่ว่า step แรกนี้คือประกาศกระทรวงก่อน
ใช่วันนี้มันต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว
ครับ
มันต้องเป็นกฎหมายพลังงานเพื่อประชาชน
อืมอืม
เพื่อความมั่นคงของประเทศ
ครับ
เพื่อความถูกต้องเป็นธรรมในเรื่องของราคาพลังงาน
ครับแต่อันนี้เพื่อความเป็นธรรมของผู้ค้าเขาด้วยนะฮะท่านรัฐมนตรีครับ
ก็ยังมีกำไรอยู่
ก็ยังมีกำไรอยู่อ่ะ
ผมพูดให้ฟัง อย่างมาเลอย่างอินโดเขายังกำหนด margin เลยวันนี้เราประเทศไทยมีกำหนด margin ไหม ว่าคุณกำไรได้เท่าไหร่
อ๋อของในต่างประเทศเนี่ยแหละครับเขามีการกำหนดเลยว่ากำไรของผู้ค้าต้องได้เท่าไหร่เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่เขามีกำหนด margin
คนนำเข้ามาเอาละเนื้อน้ำมันต้นทุนเท่าไหร่บวกไปได้อีกเท่าไหร่แค่นั้นเป็นเพดานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ อ่า
ของบ้านเราไม่มีเหรอฮะ
ไม่มี
แล้วแต่ต้องการจะกำหนดเท่าไหร่ก็ได้อย่างนั้นเหรอครับ
แล้วใครกำหนดอีกด้วยวันนี้
อืมทีนี้เพื่อความเป็นธรรมนิดนึงฮะคือณขณะนี้ข้อมูลสาธารณะที่มีการเปิดเผยต่อประชาชนก่อนเนี่ยนะครับอันนี้ผมเข้าไปดูมาจากเว็บไซต์ของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานสนพก็มีการเปิดเผยเอาละโครงสร้างราคาน้ำมันซึ่งเขาก็รายงานมาเป็นรายวันท่านรัฐมนตรีครับเริ่มต้นจากราคาน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายก่อนนะเขาจะมีการตั้งต้นจากราคาหน้ากลั่นก่อน
ราคาอะไรเริ่มต้นจาก อ่าหน้าโรงกลั่น
ราคาหน้าโรงกลั่นแล้วจากนั้นก็จะไปบวกสารพัดภาษีเลยภาษีสรรพสามิตภาษีท้องถิ่นเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นยังไงเก็บเงินเข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงานเป็นยังไงแล้วก็ยังมีภาษีแวตอีกมูลค่าเพิ่มจบท้ายด้วยค่าการตลาดแล้วค่อยเป็นราคาขายปลีกคือโครงสร้างราคาน้ำมันที่สนพก็รายงานทุกวันไม่พอใช่ไหมครับ
ไอ้โครงสร้างที่คุณโมไนพูดที่คุณโมไนพูดเมื่อกี้เราตัดคำว่าราคาหน้าโรงกลั่นออกก่อนนะ
ครับ
ที่เหลือคืออะไร
ภาษีเป็นหลักเลย
ภาษี อ่า เพราะฉะนั้นเรารู้ใช่ไหมภาษีเท่าไหร่
ใช่ครับ
เพราะนั้นไอ้ตัวภาษีภาษีที่มันจะแพงจะถูกก็แล้วแต่แต่คือตัวเลขที่แท้จริงใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่พอไปเริ่มต้นคำว่าราคาหน้าโรงกลั่น มันใช่ไหม
อืมผมกำลังคิดตามที่ท่านรัฐมนตรีพูดอยู่นะเนี่ย แล้วมันคืออะไรราคาหน้าโรงกลั่นฮะ
ก็นั่นแหละดิ มันมาจากไหนมันคืออะไร
อ๋อเพราะพอประชาชนทราบก็คือกลายเป็นราคาหน้าโรงกลั่นไปแล้ว
ใช่
ครับ
แล้วมันมันมีที่มาที่เหมาะสมถูกต้องไหมมันควรจะคำนวณมาจากต้นทุนหรือเปล่า
ครับ
ถูกไหม
อ๋อเพราะว่าในความเข้าใจประชาชนทั่วไปนะก็คิดว่าเอาละเนื้อน้ำมันดิบเข้ามาจากนั้นกลั่นพอกลั่นเสร็จก็เป็นราคาหน้าโรงกลั่นที่เราเห็นตามประกาศในแต่ละวัน
คือคำว่าค่าการกลั่นในธุรกิจพวกเขาเนี่ยคำว่าค่าการกลั่นไม่ใช่ค่าใช้จ่ายในการกลั่นนะเป็นค่ากำไรเบื้องต้น
อืม ครับ
นะแต่ว่าที่ผมบอกไงคุณโมนายยกโครงสร้างผมก็พูดให้ฟังโครงสร้างที่คุณโมนายพูดน่ะภาษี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  นะเงินกองทุน
ครับ
อันนั้นคือพิสูจน์ได้ว่าจริงใช่ไหม
ใช่
อ่า และราคาหน้าโรงกลั่นนะพิสูจน์ยังไง
โอ้โห รัฐมนตรีกำลังจะบอกว่าคือที่ผ่านมาเวลาเราจะมีการแก้ไขปรับราคาขายปลีกของน้ำมันปลายทางเนี่ยเราก็จะมาดูเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงดูจากภาษีสรรพสามิตแต่คราวนี้สิ่งที่ท่านกำลังจะทำคือไปดูราคาหน้าโรงกลั่นไส้ในเป็นยังไงเลยอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ ครับ
ซึ่งการแจ้งข้อมูลผมสมมุติก่อนนะเอาละท่านรัฐมนตรีอาจจะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ก็มีรายการต่างๆถ้าเขาแจ้งไม่ครบล่ะต้องการจะแจ้งเพียงแค่บางส่วนละได้ไหม
ก็ แจ้งไม่ครบก็มีความผิดตามกฎหมาย
แล้วถ้าเกิดแจ้งเท็จอีกล่ะ
แจ้งเท็จก็จะผิดกฎหมายทางค้าน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ยังผิดกฎหมายอาญาแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
นี่พยายามอ่านพลิกดูเรื่องของประกาศกระทรวงพลังงานคุณผู้ชมฮะซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามหน้าสิบสองข้อเนี่ยนะครับผมกำลังดูอยู่ว่ามีบทลงโทษพ่วงมาด้วยใช่ไหมสำหรับการแจ้งไม่ครบเนี่ย
ไม่ต้องอยู่ในนี้หรอกครับมันมีอยู่ที่อื่น
อ๋อมีตัวอื่นประกอบด้วยอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่เป็นกฎหมายอาญาถ้าคุณผิด แจ้งข้อความที่ไม่จริงต่อเจ้าหน้าที่ ก็เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาอีกฉบับหนึ่ง
ครับแต่เท่าที่ตัวประกาศมีการระบุรายละเอียดของการแจ้งเอาไว้เนี่ยเขาก็ใช้คำว่าเป็นยกตัวอย่างนะเช่นค่าขนส่งค่าประกันค่าตอบแทนนายหน้าค่าใช้จ่ายในการแลกเปลี่ยนและโอนค่าภาษีอากรหรือค่าธรรมเนียมอื่นใด จริงๆแม้จะใช้คำว่าเช่นแต่ต้องแจ้งให้ครบถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้อง โห ผมกำลังคิดอยู่ว่าอันนี้เป็นเหมือนการปฏิวัติวงการพลังงานบ้านเราเลยนะ
ก็ผมบอกแล้วว่าต้องรื้อไงไม่ใช่แค่ปรับ
เป็นการรื้อจริงๆ อืมและจากนั้นพอกรมธุรกิจพลังงานโดยกระทรวงพลังงานได้ข้อมูลต้นทุนเหล่านี้มาปุ๊บเราก็จะมีการคำนวณราคาเฉลี่ยออกมา
เราก็ได้มีรู้แล้วว่าเออราคา ที่เราจะเรียกว่าราคาหน้าโรงกลั่นมันควรจะประกอบด้วยราคาอะไรบ้างและมันใช่ราคานั้นไหม
ครับ สูงเกินไปหรือเปล่ากำไรเกินควรหรือเปล่า
สูงเกินไปหรือเปล่า ใช่ไหมถ้ามันเหมาะสมแล้วก็ได้อธิบายได้ว่ามันเหมาะสม
อ๋อ
วันนี้ใครกล้าอธิบาย
ไม่มีใครสามารถบอกได้
มันจะกล้าได้ไงมันไม่รู้จริงๆต้นทุนเท่าไหร่
ครับ อืมเพราะฉะนั้นจะมีการออกนโยบายด้านพลังงานทยอยออกมาเรื่อยๆเมื่อทราบข้อมูลตรงส่วนนี้ถูกใช่ไหมฮะ
ครับ
แสดงว่าข้อมูลส่วนนี้จึงมีความสำคัญมากๆในการกำหนดราคาน้ำมันของบ้านเราในอนาคตต่อไป
ใช่ ใช่ครับ
คุณผู้ชมฮะนี่แค่เริ่มต้นราคาน้ำมันก่อนนะครับซึ่งณขณะนี้รัฐมนตรียืนยันว่าบรรดาผู้ค้าจะต้องมีการส่งรายละเอียดข้อมูลตามประกาศของกระทรวงพลังงานที่มีผลไปแล้ว สิบสี่ มีนาคมมาให้ทราบด้วย
ครับ
แล้วข้อมูลเหล่านั้นจะนำไปสู่การกำหนดราคาที่เหมาะสมต่อไป
ใช่ครับ
ถูกทุกคำนะฮะ
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับผู้ค้าก่อนล่วงหน้าไหมท่านฮะ
ก็ทำตามนี้ก็แล้วกัน
สั้นๆแค่นี้เลย
ครับ
<laughs> เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะมีบทลงโทษตามมาด้วยได้
มันก็มีอยู่แล้ว
ครับยังไม่หมดคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านอกจากเรื่องของราคาน้ำมันก่อนหน้านี้ที่สอบถามเข้ามากันมากนะครับแล้วก๊าซธรรมชาติบ้านเราตอนนี้เป็นยังไงค่าไฟเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะเมื่อเข้าใกล้ครบกำหนดในการตรึงราคาของแต่ละตัวแนวโน้มน่าจะเป็นยังไงรวมไปถึงภาพใหญ่ติดตามรายละเอียดต่อช่วงหน้านะครับ กลับเข้าสู่คนชนข่าวร่วมพูดคุยกับรัฐมนตรีพลังงานกันต่อนะครับเอาล่ะณขณะนี้ประกาศกระทรวงพลังงานมีผลบังคับใช้ไปแล้วเพื่อที่จะให้บรรดาผู้ค้าน้ำมันต้องแจ้งข้อมูลมาแล้วถ้าเกิดมีการแจ้งข้อมูลมาครบแล้วในใจท่านรัฐมนตรีมีตัวเลขคร่าวๆไหมครับเราน่าจะได้เห็นราคาน้ำมันเบนซินดีเซลบ้านเราปรับลงมาสักกี่บาทได้ครับ
คือผมก็หวังว่าจะปรับลงมาได้เพราะว่า ผมเชื่อว่า เมื่อเราได้ต้นทุน
ครับ
ที่แท้จริงเราก็สามารถคำนวณ ราคาเริ่มต้นก่อนจะไปบวกภาษีได้ที่เหมาะสมถูกต้อง
อืม
วันนี้ผมหาค่าของความถูกต้องตรงนั้นไม่ได้
ครับ
นะครับซึ่งผม เท่าที่ฟังจากผู้ค้ารายต่างๆที่เคยมาให้ข้อมูลผมเนี่ยผมก็เชื่อว่าจะถูกลงแน่
ครับ
นะครับแต่ขอให้ได้ตัวเลขจริงก่อนจากจากตรงนั้นแล้วเราจะได้ตรวจสอบได้ นะครับ
งั้นผมขอถามแทนประชาชนต่อเลยครับเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลซึ่งตรึงไว้ที่สามสิบบาทจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้เดือนหน้าแนวโน้มเป็นยังไงต่อครับ
ก็ผมก็คุยกับปลัดอยู่ ผมก็อยากจะตรึงให้แต่ตอนนี้ที่มีปัญหาก็คือเรื่อง ระบบที่เราใช้มาในประเทศไทยก็คือใช้ตรึงราคาน้ำมันจากกองทุนน้ำมัน
ครับ
ซึ่งผมส่วนตัวผมคิดว่าไม่ใช่ระบบที่ถูกต้อง
อืม
ผมกำลังคิดว่าจะปรับแก้ไขยังไงแต่วันนี้มันเป็นอย่างนี้
ครับ
เมื่อวันนี้มันยังเป็นอย่างนี้อยู่เราก็ต้องเดินตามระบบที่มันเป็นอยู่ก่อน
อ๋อ
ส่วนอนาคตเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
ไอ้ระบบตรงนี้มันก็เริ่มผมเรียนตรงๆมันเริ่มตึงแล้ว
อืม
นะครับเราก็จะพยายามจะทำให้ดีที่สุด
ครับแสดงว่าท่านก็มีแผนหรือโครงสร้างใหญ่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับปล่อยอยู่อย่างนี้ไม่ได้มันปล่อยกันมาสี่ห้าสิบปีผมผมไม่ปล่อย
ครับเอาละจากเรื่องของ
ครับใครจะ ใครจะปล่อยผมไม่ปล่อย
ตรงรื้อใหม่
ใช่
ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ใช่งานง่ายๆเพราะถ้างานง่ายเขาทำกันไปแล้วแต่อันนี้เป็นงานยากจริงๆนะครับ
อืมมันมัน มันก็เป็นงานที่เรียกว่าถ้าถามอ่ะมันยาก
ครับ
แต่ว่าจะง่ายก็ง่าย ที่ยากเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ยากในการทำ
อืม
มันยากในการฝ่าด่าน
ครับ มีหลาย ข้อทั้งสัญญาทั้งกฎหมายและอื่นๆอีกนะครับเอาละจากเรื่องของน้ำมันท่านฮะมีพลังงานตัวไหนอีกที่ณขณะนี้ท่านรัฐมนตรีกำลังเร่งเดินหน้าในการปรับโครงสร้างอยู่
ใช่ ใช่ ก็มีเรื่อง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  เรื่องแก๊สที่ต้องใช้ในการผลิตไฟฟ้า
ครับ
นะครับ แล้วก็ เรื่องของ พลังงานทดแทน
ครับ
นะครับ ในเรื่องในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของระบบไฟฟ้า ซึ่ง ปัจจัยหลักในการนำมาผลิตไฟฟ้าวันนี้ก็คือก๊าซ
ครับ
นะครับวันนี้ถ้าพูดตัวเลขกลมๆเนี่ยเราต้องการแก๊สในการ ใช้งานใน ประเทศเนี่ย ประมาณ ห้าพัน ล้านลูกบาศก์ฟุต
อืม
นะครับ เราผลิตมาได้ประมาณ ครึ่ง
ครับ
อีกครึ่งต้องนำเข้า ไอ้ตัวเนี้ยที่ทำให้เป็นต้นทุนที่แพงขึ้น แล้วมันก็ไปอิงกับตลาดโลก
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นก็มีปัจจัยในเรื่อง ค่าโสหุ้ยค่ากำไรอะไรของคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่มาบวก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 กันโดยไม่มีใคร control ได้มาก่อนในอดีต
อืม
อันเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องที่ผมต้องมานั่งคิดว่าจะทำไงจะควบคุมตรงนี้
ครับ
นะครับ นอกจากเจอในเรื่องของราคาตลาดโลกแล้วยังต้องมาเจอปัจจัยในประเทศอีก นะ ซึ่งเราก็จะพยายามจะ control และระบบที่ผมบอกว่าผมจะต้องรื้อระบบพลังงานในเรื่องน้ำมันใหม่เนี่ยผมก็กำลังพยายามจะเอาเรื่องแก๊สเข้าไปรวมอยู่ด้วย
ครับ อืม
ในเรื่องของแก๊สเนี่ย เวลานี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกฟผ.เองนะครับ
ครับ
หรือว่าทางกกพ.กรรมการกำกับดูแลพลังงานหรือว่าทางกระทรวงพลังงานนะครับ เราก็ได้พยายาม ปรับรูปแบบปรับวิธีการปรับหลายอย่างนะครับเพื่อที่พยายามแก้ปัญหาราคาแก๊สแพงนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าสิ่งที่ประชาชนในใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย นะ ทำยังไงจะให้ประชาชนสามารถใช้ไฟฟ้าที่ผลิตได้เองโดยไม่ต้องไปพึ่งสิ่งเหล่านี้
ครับ
เช่นทำยังไงจะให้มีการใช้พลังงานแสงแดดหรือโซล่าเข้ามาใช้ให้มากขึ้นโดยที่ต้นทุนต่ำและไม่ต้องขออนุญาตซับซ้อนวุ่นวายไปหมด
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ผมกำลังทำ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าสามารถทำให้ครัวเรือนเนี่ยสามารถติดตั้งโซล่า ได้
ครับ
ในเขาเรียกว่าราคาที่ถูกหรือสามารถหักลดหย่อนภาษีทำอะไรได้ แล้วก็สามารถ ใช้ไฟฟ้าได้
อืม
ก็ไม่ต้องไปจ่ายค่าไฟ
ครับ
เพราะฉะนั้นค่า เอฟ ที ค่าไฟมันจะขึ้นยังไงอย่างน้อย
ไม่ต้องมาคอยลุ้นทีละสี่เดือนสี่เดือนเลย
ใช่ ในส่วนหนึ่งของเราโดยเฉพาะในต่างจังหวัดนึกออกไหมครับพี่น้องเกษตรกรชาวบ้านในต่างจังหวัดเนี่ยอันนี้จะช่วยเขาได้เยอะมาก
ครับ
นะครับอันนี้ผมกำลังพยายามแก้ไขกฎเกณฑ์กติกานะครับ
อืม ครับ
ซึ่ง ผมมาดูหลังสุดเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
เราแก้เขาก็แก้ได้อีก
ครับ
นึกออกไหมหน่วยงานมันก็ผมก็เลยคิดว่าสงสัยจะต้องออกเป็นกฎหมายแล้วเหมือนกัน
เออ
นะเพื่อให้การใช้พลังงานทดแทนของประชาชนเนี่ยสามารถทำได้สะดวกรวดเร็วคล่องตัวลดภาระค่าใช้จ่ายมีแหล่งเงินทุน
ครับ ครับ อืมก็ใกล้ตัวประชาชนทุกคนมากขอกลับมาเรื่องการปรับโครงสร้างเรื่องก๊าซธรรมชาติต่อฮะก็เห็นว่าตั้งแต่หนึ่งมกราคมหกเจ็ดก็เริ่มมีการจัดสรรแบบใหม่แล้วซึ่งก็ช่วยทำให้ต้นทุนก๊าซธรรมชาติถูกลง
ใช่ครับ
แต่ว่าในระยะยาวต่อไปต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมกับก๊าซธรรมชาติเนี่ยครับ
อ๋ออันนั้นเราเราโยก โยกก๊าซที่ควรจะอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหนให้มันถูกต้อง
ครับ
นะครับเพื่อเป็นการปรับราคามันก็ช่วยทำให้ดึงราคาแก๊สเฉลี่ยถัวเฉลี่ยเพื่อจะมาคิดเป็นต้นทุนค่าไฟเนี่ยลงไปได้ในจุดหนึ่งแล้ว
อืม ครับ อืม
แต่ว่าในระยะยาวเนี่ย มันก็ต้องมานั่งคิดว่าทำยังไงจะมีความจริงนโยบายของทั่วโลกก็คือวันนี้เขาเรียกกรีนพลังงานสะอาด
อ่าใช่ครับ
นะครับ ซึ่งไอ้เรื่องพลังงานสะอาดเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนของไฟฟ้าถูกลงด้วย
ครับ
แต่ปัญหาคือการใช้พลังงานสะอาดเข้ามาวันนี้มันก็ไม่ได้ง่ายและมันก็มีประเด็นเรื่องความเสถียรไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันต้องเสถียรเสถียรแปลว่าผลิตคงที่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
แต่อย่างพลังงานทดแทนเช่นพลังงานแสงแดดเนี่ยมันไม่เสถียรพูดง่ายๆคือมันขึ้นอยู่กับความร้อนของพระอาทิตย์
ครับ
และขณะเดียวกันกลางคืนก็มีปัญหาใช่ไหมครับมันไม่สามารถ
ครับ
ผลิตได้นอกจาก reserve ก็คือเก็บไว้ในแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่นี่แพงมหาศาลเลยโดยเฉพาะถ้าเป็นแบตเตอรี่สำหรับประเทศเลยสำหรับประชาชนเป็นจังหวัดเป็นอะไรโอ้โหไม่รู้จักเจ็บ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีพลังงานทดแทนด้านอื่นเข้ามาต้องมานั่งคิดพลังลมพลังน้ำอะไรเข้ามาว่าจะวางระบบระบบยังไงต่อไป
อืม ครับ
ซึ่งพวกนี้เอาเข้าจริงแล้วก็พอเป็นระบบใหญ่ขึ้นมามากๆที่ผมพยายามศึกษาเนี่ยต้นทุนก็จะ ทวีความแพงมากขึ้นผมยกตัวอย่างอย่างเช่น พลังลมพลังลมที่ดีมากก็คือมันอยู่ในทะเล
ครับ
แต่กลายเป็นว่าการที่คุณจะไปตั้งเสาในทะเลเนี่ย
อา ที่เป็นกังหันหมุนอยู่ในทะเลเลยแพงมาก
โอ้โหแพงมหาศาลเลย
ครับ
แพงมหาศาลเทียบกับบนบกอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยมันแต่ละอย่างมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่เราก็ต้องนั่งคิดไม่ใช่ปล่อยมันว่าเออเสียหนักก็อย่าไปทำ <laughs> ไม่ได้หรอกผมคิดว่าเวลานี้ทุกคนผมก็ดีใจนะที่ข้าราชการในกระทรวงพลังงานทุกคนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกคนพยายามช่วยกัน
ครับ อืม
นะครับตามนโยบายที่ผมเล่าให้ว่าทำยังไงเอาประชาชนเป็นหลักนำหน้า
ครับ
ช่วยกันคิด
พอนี้มันจะเป็นการปรับโครงสร้างทั้งระบบในระยะยาวของจริงเลยนะฮะ
ใช่ผมกำลังทำอยู่
ทีนี้ ถ้าถ้าเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของแต่ละกลุ่มเอาละค่าไฟเราก็มีสำหรับกลุ่มเปราะบางด้วย อย่างน้ำมันเนี่ยมีแนวโน้มจะช่วยกลุ่มเปราะบางเป็นพิเศษไหมฮะ
ผมช่วยแน่นอนกำลังทำคือความคุณโมไนยคงเคยได้ยินคำว่าน้ำมันเขียวใช่ไหม
ครับ
น้ำมันเขียวเนี่ยเขาเป็นระบบที่จัดให้สำหรับชาวประมง
ครับ
นะครับ ด้วยปัจจัยหลักสองอย่าง
อืม
เพราะว่าชาวประมงเนี่ยเขาต้องใช้ น้ำมัน เรือเนี่ยมันกินน้ำมันมันใช้น้ำมันเยอะมาก
ครับ
แล้วถ้าหากว่าน้ำมันมันแพงมากเขาก็ไปไม่ไหว
อ๋อ
นะครับ
ครับ
เขาก็เลยคิดว่าทำยังไง จะช่วยชาวประมงเพื่อให้ลดภาระค่าใช้จ่าย
ครับ
ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือ พอเกิดปัญหาแพงมากๆประชาชาวประมงก็จะหันกลับไปหาสิ่งที่ถูก
ครับ
ก็เลยทำให้เกิดน้ำมันเถื่อน
อ่า ลักลอบนำเข้ามาอีก
ใช่ เขาก็เลยเกิดความแนวทางการทำเรื่องน้ำมันเขียว น้ำมันเขียวเนี่ยจะได้รับยกเว้นภาษีเพราะเขาบอกว่าถือว่าเป็นการส่งออก
ครับ
ก็เลยทำให้ประชาชนที่ประกอบอาชีพประมงเนี่ยได้ราคาพิเศษ
อืม ครับ
แต่ผมก็มานั่งดูว่าความจริง พี่น้อง ที่ประกอบอาชีพอื่นและมีความจำเป็นในการดำรงชีวิตเช่นเกษตรกรทำไมไม่ได้
อืม
ผู้ประกอบการรถบรรทุก
ครับ
มันเป็นต้นทุนหลายอย่างทำไมไม่ได้
ครับ อืม
หรือแม้กระทั่งผู้มีรายได้น้อย
ทำไมไม่ได้
น่าจะมีแบบพิเศษได้บ้างไหม
แสดงว่าแนวทางต่อไปจะเป็นการช่วยเหลือกลุ่มที่มีต้นทุนน้ำมันเป็นนัยสำคัญเหล่านี้ต่อไป
ผมกำลังทำกฎหมายให้อยู่ครับ
นี่แหละคุณผู้ชมฮะ
คือน้ำมันเขียวประมงที่พูดเนี่ยไม่มีกฎหมายรองรับ
ครับ ครับ
ไปเป็นคล้ายๆ เป็นประกาศเป็นอะไรสักอย่างนู้นของกรมศุล
ครับ
เขาก็ต้องขอต่ออายุกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยผมนึกบอกเบื่อเมื่อกี้เหมือนกันเห็นไหมเรื่องพลังงานสะอาด
ครับ
สุดท้ายก็ผมว่าต้องเป็นกฎหมาย
เออ
นะครับอันนี้ผมกำลังทำกฎหมายน้ำมันเพื่อเกษตรกรชาวประมงผู้ขนส่งและผู้มีรายได้น้อยอยู่
นี่ก็คือมาตรการในการดูแลเรื่องของราคาพลังงานทั้งในระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับซึ่งแน่นอนบางส่วนจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายที่ต้องมีการผลักดันต่อไปด้วยวันนี้ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากนะครับขอบพระคุณครับ หมดเวลาคนชนข่าวแล้วนะครับวันนี้ผมโมไนและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ